ว่าที่สะใภ้แกรมมี่ ทายาทหมื่นล้านอากู๋แกรมมี่ขอแฟนสาวแต่งงาน บอกเลยว่าแหวนเพชรกระแทกตาสุด สมฐานะทายาทหมื่นล้าน หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปี ในที่สุดความรักก็สุกงอมแล้วสำหรับระฟ้าดำรงชัยธรรม ทายาทหมื่นล้านของอากู๋ไพบูลย์ดำรงชัยธรรม บิ๊กบอสแกรมมี่ ที่ล่าสุดระฟ้าก็ได้เซอร์ไพรส์ขอนักแสดงสาวมิลลี่คามิล่าแต่งงานทำเอาว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงถึงกับยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว เตรียมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงอีกคู่ ด้านน้องสาวอย่างนิกกี้นิโคก็เพิ่งจะลั่นระฆังวิวาห์กับทายาทพันล้านไปได้ไม่นาน พอถึงคิวของพี่สาวแล้วก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับร้องไห้ยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง แถมประวัติคู่นี้เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ดีกรีถึงทายาทหมื่นล้านอากู๋แกรมมี่กันเลยทีเดียว งานนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้สำหรับประวัติของระฟ้าดำรงชัยธรรม ปัจจุบันอายุ 37 ปี เป็นลูกชายของไพบูลย์ดำรงชัยธรรม หรือที่รู้จักกันในนามอากู๋แกรมมี่ ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้บริหารหลักของบริษัท GMM แกรมมี่ โดยที่เขานั้นมีพี่น้องทั้งหมด 4 คน แถมด้านการศึกษาก็จัดว่าไม่ธรรมดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขานิเทศศาสตร์จากสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เขาก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของกลุ่ม The One Enterprise ที่เป็นธุรกิจครอบคลุมในกลุ่มสาขาบันเทิง และก็ยังเป็นหนึ่งในหัวหอกที่ทำหน้าที่สานต่อ GMM และ ONEE สำหรับด้านความรักของระฟ้าก็ได้คบหาดูใจกับดาราสาวมิลลี่คามิล่ามานานถึง 6 ปี แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อบ่อยๆ รวมถึงมีภาพใน IG ของแฟนสาว แต่ความรักของทั้งคู่นั้นก็สุกงอม จนความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ พอเปิดตัวมาอีกทีนั่นก็คือขอแต่งงานเลยทีเดียว พร้อมกับมีการอวดแหวนเพชรเม็ดโตน้ำงาม ประกายกระแทกตาสุด นอกจากทางเจ้าบ่าวจะไม่ธรรมดาแล้ว งานนี้ทางฝั่งว่าที่เจ้าสาวก็โปรไฟล์เลิศไม่แพ้กัน ทั้งสวยทั้งเก่ง ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปสำหรับมิลลี่คามิล่าฝาแฝดคนพี่ของนิกกี้นิโค สาวหน้าสวยลูกครึ่งไทยเยอรมัน เป็นลูกสาวของอดีตนางแบบชื่อดัง รุ้งนภากิติวัฒน์เธอเกิดและก็เติบโตที่ฮ่องกง โดยใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจนถึงอายุ 7 ขวบ ก่อนที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยพร้อมหน้าครอบครัว จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยกรุงเทพ พอได้มีโอกาสได้ชิมลางออกงานคู่กับคุณแม่ในวงการบันเทิงอยู่บ่อยๆ ก็ประเดิมเล่นละครเรื่องแรกกับบ้านศิลาแดง ซึ่งนั่นก็เป็นบทฝาแฝดจริงๆ และต่อมาก็ได้มีผลงานมากมาย ก่อนหมดสัญญากับทางช่องเมื่อปี 2560 ออกมารับงานแสดงในฐานะนักแสดงอิสระ จนถึงเมื่อปี 61 เธอก็ได้มีการเซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องวัน ก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆ เรียกได้ว่าสวยหล่อเหมาะสมเป็นที่สุดที่สาวมิลลี่กำลังจะเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์ในไม่ช้า หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 6 ปีเต็ม ก็ได้ขอแต่งงานพร้อมกับแหวนเพชรเม็ดเป้ง แน่นอนว่าดาราสาวก็ได้ say yes เป็นที่เรียบร้อย